วันนี้ เล่นของสกปรกครับ เล่นน้ำหนองครับ ก็ จะล้างบ่อสักนิดนึงครับ ที่นี่ก็ใบไม้เยอะมากครับ เนื่องจากว่า บ่อนี้อยู่กลางป่านะครับ นี่ฮะกลางป่าหน้าบ้านเลยนะครับ เดี๋ยวจะเที่ยงแล้วก็เลยพักสักนิดนึงครับ นี่คือมุมด้านหน้านะครับ ว่าจะรื้อฟื้นน้ำตกตรงนี้สักหน่อยนะครับ เอาไว้ดูเล่น เดี๋ยว หาติดโซลาร์เซลล์สักหน่อย กำลังจะพักเที่ยงแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะไปซื้อก๋วยจั๊บสักหน่อยนะครับ เดี๋ยวถามหัวหน้าเด่นดวงว่าจะกินอะไร เด่นดวงกินก๋วยจั๊บมั้ย <laughs> เอาเส้นยัง เส้นน้อยเส้นใหญ่เดี๋ยววะเนาะปลูกยังนี่ โอ้ยหัวหน้าคือปลูกโค้งก็ปลูกเป็นแถวครับ ฮะปลูกเป็นแถวนี่
นะครับนี่
มานี่ ฮะ
กำลังครับกำลัง
ปลูกยังไงเนี่ย
ปลูกสับปะรดผู้แล่
บ่เป็นผู้แร่นี่นี่ผู้แร่ตัวกินหุ่น ตัวนี้สับปะรดปลาเขาได้ธรรมดาได้นี่
รถบ้าน
ก็ปลูก สับปะรดครับ
หมกนัดบ้านเฮา
ปลูกแถวมานี่เลยนี่ปลูกแถวซื้อมานี่ เอาละ
ใหม่จะมาพวกเรา
ปลูกไว้ครับมีก็กินบ่มีก็บ่ยังครับ เนาะ เมื่อกี้เด่นดวงเอาสับปะรดภูแลมาว่างไว้ข้าวเดียวครับกระหลอกฟาดละ <laughs> อย่าเพ้อยังวะ <laughs> เพ้อไป เพิ่นไปพอของดัดผู้แลจังล่ะงามเพิ่นว่าเอามาปุ๊บว่างไว้ เขาสิเหลือหรือนะครับ
ญาติพี่น้องบ่รับเชิญ
แป๊บเดียวพี่น้องก็มากินซะแล้วนะครับ พี่เด้อฮอดพี่เด้อฮอดกกไหมฮอดกกยุ่งพี่เด้อ
ครับครับ
เดี๋ยวจะปลูกเป็นแถวมาอย่างนี้ครับ นี่ปลูกซื้อไปนี่เด้อ เหลือจากหนอ ปลูกหมดเลย ก็เพิ่งขุดมาครับ ขุดมาจากตรงนี้ พอดี ว่าจะรื้อสักนิดนึงเอาต้นไม้ออกแล้วก็ถมที่นะฮะ ทำร้านกาแฟสักหน่อยก็เลยขุดออกฮะ มาปลูกแถวนี้แทนนะครับ
รถพอดี
พอดีปะ มันมา ทีนหัวเว้ย
บางทีนะหัวหน้าคนนี้แจกไป
บ่ เอามาหวานเป็นผลพลอยได้ซิปลูกให้มันใส่ประโยชน์จากดินให้มันได้กินซิ
ของปลูกของดินกินเบิด
เออ เป็นยังไงบรรยากาศอยู่เนี่ย
โอ้ยชนบทครับ
<laughs> บ้าว่ามันอยู่ในเมืองนี่นี่
ผมอยากจะเสียโครงมากัดเลย
<laughs> โอ้ย
อยากจะเสียโครง
คิดดูนี่ผมอยู่ในเมืองเลยเนี่ยผมอยู่ในเมืองเส้นบายพาสรอบในเลยนะ มันบอกว่าผมอยู่ชนบทด้วย <laughs> เตะเด่นดวงแล้วเนาะ
สมัยยุค 90 นะครับ
น้องชายมาช่วยครับน้องชายมาช่วยครับวันนี้
สมัยยุค90
เฮ็ดเวียกกันครับพ่อ แต่ว่าไอ้เกษียณนี่ไอ้สิอยู่ดีไม่แห้งบ่นี่อยู่นี่
ยุค90 สมัยยุค90แต่ว่าแต่แม่พระเชื่อทางดำทางเฮียบุตร
ฮะ เอก เอก เอกไอ้อยู่นี่สิอยู่ดีไม่แห้งบ่เวลาเกษียณมา
โอ้ยอยู่ดีไม่แห้งครับหากินแบบชนบทคนแบบบ้าน
เอา ฝากยังหาบักเสียงเนี่ย
ยุคแบบบ้านๆครับ
ฝากยังหาบักเสียงเนี่ย
โอ้ยขึ้นหอดที่เก่าละบ่เห็นมาเล่นบ้านยังเสียยังโดนละ ขึ้นหอดจะให้มาเล่นบ้านละ
<laughs> ฝากหาเพื่อนเสียงนะครับ น้องไส้ตัวฝากหาเด้อ เดี๋ยวไปซื้อก๋วยจั๊บครับมากินก๋วยเตี๋ยวกันครับพี่น้องครับ ไปแล้วครับ เอก เอก มักนัดล่องกองกับมังคุดกินเลยเด้อ เอาเศษเล็กเนาะเศษเล็กเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวกินก๋วยจั๊บเที่ยงครับวันนี้ แป๊บเดียวครับ บ้านเราอยู่ในเมืองนะฮะ ความจริง มีต้มไก่นะวันนี้มีต้มไก่ด้วยนะครับ มีซุปหน่อไม้น้ำนะครับแต่ว่าเด่นดวงว่าอยากกิน ก๋วยจั๊บห่อนๆหน้าสัน จัดให้ครับ มีทั้งก๋วยจั๊บแล้วก็ พิเศษนะครับพิเศษกาแฟกระป๋องด้วยนะครับเพราะว่าให้กิน กาแฟ อย่าง กาแฟสดแล้วว่า มันก็โอเคแต่ว่ามัน กาแฟกระป๋องมันยังถึงเดียวสินะครับ ก็จัดให้ครับจัดให้ตามความต้องการอยู่แล้วครับบ้านกลางพยอม สบายๆนะครับ เงินทองหาได้ครับ ไอ้น้องหายากกว่าครับ มังคุดดิกินหรือเปล่า
โอ้ยผมต้องทำไมมันอยู่ทำไมจะกินไหมอยู่อย่าง
มัน บ่ถือถาดป่ะ
บ่แล้วกินไหมอยู่ให้หน่อยเลยจะกินไหม
ให้กินแม่หน่อย
อ๋อ
<coughs> เป็นไอ้กาแฟโอเคป่ะตัวนี้
ไข่อะไรอยู่ครับมันที่แต่ว่ามันจะกันนั่นที่มันแข็งโพด
เอา
บ่คือตัวแดง
ตัวแดงอีก
มันบ่แข็งหรอกกินได้เบิดหัวหน้ากินได้เบิด
เอามือนาเอาตัวแดงมือนาตัวแดงว่ามึงจะมึงเทศกินเนาะ
บ่แม่นดอกกินได้เบิด
เอาจับเอาก่อนเอาตัวแดงจับเอาก่อน
ฮะ
ให้เลือกเอาก่อนเลยตัวใดตัวหนึ่ง
ไม่คือกันเลยหัวหน้า
มักถุงใดเลือกเอา ฮะ
ผมเอาตัวนี้หรอก
บ่คือกัน
เอาตัวนี้หรอกกันเลย
มันมีพิเศษก็บ่พิเศษเด้
ไม่เอาไปจากนอกสิ
เอาพิเศษบ่
แม่นบ่หัวหน้านี่เอา
พิเศษแล้วนะ เอากินแล้วให้ตัวกินพิเศษรอด
บ่ ไว้มันน้อยโพดบ่
เบิดบ่ล่ะ
บ่เหลียวลงหัวหน้าหิวข้าวเป็นแต่มื้อเช้าจันมาเขาไว้ลงท้องอยู่
โอ้กินแบบ
หัวงานหัวหน้าย่านบ่แล้ว
ว่าเฮาบ่กินหลายเฮาก็เลยสั่งธรรมดาเฮาให้ตัวกินพิเศษ
ผมย่านงานหัวหน้าบ่แล้วนะลงไอ้สาปลาเอาบุญเดือนหก
โอเคโอเค กินให้แซ่บกินให้แซ่บ
เอาเล่นไอ้
มื้อวานกินหยังวานนี่
วานนี่บ่ครับ โอ้ย หมูไอ้นั่น ไอ้ห่อหมู ไอ้หยังก็แหนมเมืองอุบล
กาแฟจักแก้ววานนี่กาแฟ
กาแฟแก้วหนึ่ง
ว่าแม่นบ่
อยู่กาแฟดำเพิ่น
กาแฟแก้วหนึ่งกับหยังอีก ยามเช้าเนี่ยถุงหนึ่งอีก
เออ กาแฟถุงหนึ่ง
โอ้ย
กินบ่ได้หรอกครับ ตัวแรกก็มันน้ำหลาย <laughs> กินหลายละลาย
ต้นนั้นร้านดังเนี่ย ร้านดังเนี่ย
ฮะ
พอดีว่าตอนเช้ากินกาแฟเย็นนะครับ ร้านดังด้วยนะครับ
กินนำบ่ทัน
ส่วนตอนบ่ายกินกาแฟ
ละลายก่อนว่าน
เอสเปรสโซ่ร้อนครับ เอา โอเค โอเค นี่ก็ก๋วยจั๊บร้านดังเนี่ย แซ่บๆ แซ่บๆ ก็ล้างเสร็จในเวลา 4 โมงเย็นครับ ก็สะอาดได้ไม่นานหรอกครับ เพราะรู้ว่าไม่กี่วันก็ใบไม้นะครับ ดินพวกนี้ก็จะถูกฝนชะล้างลงมาสู่น้ำตกนี้เหมือนเดิมนะครับ แต่ก็ต้องทำความสะอาดครับ เพื่อความน่าดูนะครับ นี่ก็เพิ่มน้ำไปนิดนึงครับ เพื่อให้ปลาที่อยู่ในนี้ยังมีชีวิตอยู่นะครับ ส่วนมากก็จะเป็นปลาหมอนะฮะ ไม่มีอะไรมากนะครับ ไม่ได้เลี้ยงนะครับ เขามาเองฮะ มาตามธรรมชาติ พอล้างพอเจอก็เลี้ยงไว้ต่อนะครับ ก็มีความสุขในทุกวันนะครับ มีความสุขในทุกช่วงชีวิตนะครับ ตอนนี้ก็จะเริ่มตัดเถาวัลย์แถวนี้ออกนะครับ ให้มีแสงสว่างซะบ้างนะครับ เพื่อให้ธรรมชาติต่างๆ กลับคืนมานะครับ มีความสุขครับทุกท่านครับ สวัสดีครับ เอก ฉลอง เอก เช็ค ฉลอง ฉลอง ฉลองฮะ ฉลอง ฉลอง
ฟองเดียวเท่านั้นแหละ ผมกินน้ำมันน่ะ
ฮะ ฉลองอยู่บ่ ฉลองวะ
ฮะ
ฉลองอยู่บ่
ฉลองนี่แหละ
แม่น ฉลองเอาที่ล่ะ
เออ เอาแล้วแต่หัวหน้า โอ้ย ขอบคุณครับหัวหน้า
เออ
เจอกันละ
เอาป๋องใด
ฮะ
บ่มีพิเศษนี่เท่ากันนี่
โอ้ย
บางเที่ยงกินก๋วยจั๊บพิเศษเหรอ เออ
ก้อนเลย ให้บอกเลย
เออ ก็
หาปลามื้อนี้ เอาปลาขอน
เป็นรางวัลครับ เดี๋ยวให้
เอาปลาขอน
เงินไปซื้อเนื้อย่างสู่หลานกินพร้อม โอเค
เอาปลาขอน
มีความสุขทุกวันครับ เรามันพี่น้องกันครับ อย่าไปซีเรียสมากนะครับ โอเคครับ